ผม ในช่องพ่อมดเตโชครับ ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับ เกม One Piece Bounty Run นะครับ รีวิวเกี่ยวกับตัวละครโคสึกิโอเด้งครับ ตัวโอเด้งนี้ครับ มาดู skill กันเลยครับ skill ที่หนึ่งครับวิชาโอ เด้งสองดาบครับกันโมโดกิครับ จะสร้างความเสียหายนะครับ พุ่งชนไปแล้วก็สร้างความเสียหายศัตรูในระยะไกลครับ แล้วก็ซัดศัตรูให้กระเด็นออกไปครับ อีกทั้งยังทำให้เกิดเขต ชิงเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของพรรคพวกรวมถึงตัวเองที่อยู่ในขอบเขตครับ เขตที่จะเกิดขึ้นจะถูกยกเลิกเมื่อเวลาผ่านไปตามที่กำหนด หรือโดนฆ่าครับ หลังจาก skill ทำงานได้รับ สถานะไร้เทียมทานในระยะ เวลาที่กำหนดครับ คืออมตะ skill ที่หนึ่งนะครับ skill พลังโจมตี 576 ก็คือเพิ่มพลังโจมตี 576 หน่วยครับ แล้วก็ผลซัดปิวครับ แล้วก็เพิ่มความเร็ว 30% ให้กับทีมนะครับ สำหรับ skill ที่ 2 ครับ วิชาโอเด้ง2ดาบ โทเกนโทสึกะ จะสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะไกลในขอบเขตที่กำหนด และมีโอกาสมอบสถานะสลบ อีกทั้งยังสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะไกลในขอบเขตที่กำหนด หลังจากที่ skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวใน ระยะเวลาที่กำหนดนะครับ skill พลังโจมตีจะเพิ่ม 364 หน่วยครับ อัตราการเกิดสลบก็คือ stun 100% ระยะเวลาของผลสลบ นาน 3 วิครับ skill พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 496 คือเพิ่มพลังโจมตีโคตรพ่อโคตรแม่มันเลยครับ สำหรับคุณสมบัติเรามาดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับ ตอนที่ตัวเองกำลังชิงสมบัติหากศัตรูอยู่ในเขตสมบัติที่ตัวเองอยู่แม้จะโดนการโจมตีถึงขั้น KO ครับ ถึงขั้นที่แบบว่าฆ่าครับ แต่พลังชีวิตก็จะเหลือ1ครับ คือไม่ตายครับ ตอนที่ตัวเองกำลังชิงสมบัติครับ หากศัตรู อยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองจะไม่มึนงงและล้มลงนะครับ ทำให้ สภาพผิดปกติที่ได้รับจากศัตรูไร้ผลเมื่อตัวเองชิงสมบัติ อ๋อ คุณสมบัติที่หนึ่งครับ ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่ม 50% ครับ เมื่อพลังมากกว่า 70% ฟื้นฟูพลังชีวิต 30% และก็ย่นเวลา cooldown ของ skill 1 20% เมื่อชิงสมบัติได้ ฟื้นฟูโคตรแรงนะครับ ความเร็วเพิ่ม 10% นาน 10 ปีครับ เมื่อใช้ skill 1แล้วก็คุณสมบัติที่2ครับสร้างความเสียหายเพิ่ม 30% แล้วก็สร้างความเสียหายให้พวก สายป้องกันนะครับ Defender ครับ เพิ่ม 20% เมื่อโจมตีศัตรูในเขตสมบัติทีมศัตรู แล้วก็พลังโจมตีเพิ่ม 30% นาน 20 วิทีเดียวครับ ถือว่าเน้นไปในทางโจมตีนะครับ แล้วก็ย่นเวลา cooldown ของ skill 2ครับ 15%เมื่อพวกเดียวกัน โดนศัตรูฆ่าครับความเสียหายที่ได้รับลดลง 30%เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 70%สำหรับคุณสมบัติของบูธนะครับ หายมึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า 90%ครับ ถือว่าเป็นตัวละคร